คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณเสือ มาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องกระสือในหมู่บ้านครับ เมื่อช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้ว ครั้งนี้คุณเสือกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งที่ไปนอนวัด เพราะว่าอยากทำตามคลิปที่ตนเองเคยได้ดูมา จนทำให้พบเจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา มายุ่งเรื่องของกูทำไม มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณเสือกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเสือ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณเสือสบายดี
สบายดีครับ
นี่เราคุยกันนี่ล่าสุดเกือบๆจะปีแล้วนะ
ใช่ครับพี่
อีกไม่กี่วันนี้ครบปีแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
เออ หายไปนานเลย
ติดงานพี่งานเยอะ
เออดีแล้วดี
เลยไม่ค่อยมีเวลา
ดีเลย รู้สึกดีใจมากที่ได้ยินคำว่าติดงานงานเยอะ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งจำได้ไหมที่เป็นช่วงโควิดอ่ะ โอ้โห แต่ละคนงานแบบลดหายหายกันหมดเลยอ่ะ
ครับ
เออ นะครับ มาคุณเสือครั้งนี้คุณเสือกลับมา พร้อมกับเรื่องของเพื่อนคนเนี้ย
อ่า
ที่เขาไปดูคลิป YouTube มาเหรอ
อ่าใช่ครับคือเพื่อนผมเนี่ยมันชอบดูพวกคลิป YouTube ที่เขาชอบแบบขี่มอไซค์ไปเที่ยวไกลๆอะครับแล้วก็ค่ำไหนนอนนั่น
อ่า อ่า อ่าถ้านึกภาพนี้จะนึกภาพบอลพาเที่ยว
อย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ
ไกจิน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อ่าล่าสุดก็พุตตาเรติดเที่ยว อันนี้ดี
อืม
เออ
ครับครับ
เออ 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 มา มาว่าถึงเรื่องนี้กัน ชื่อของวัดไม่ ไม่ต้องพูดถึงนะ
ครับครับ
โอเคครับ เป็นยังไงครับเรื่องนี้
อ่าเรื่องนี้ครับอ่าเป็นเรื่องเกิดขึ้นเมื่อสามสี่ปีก่อนนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องของเพื่อนผมเองไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันชื่อไอ้จ๊อบ
ครับ
ไอ้เจ้าจ๊อบเนี่ยมันชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดแล้วก็กลับบ้านนะครับไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มันขี่เนี่ยมันเป็นมอเตอร์ไซค์สี่สูบที่เขาฮิตๆกันนะครับ
อืม อืม ครับ
แต่ว่าในช่วงวันที่เกิดเรื่องเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าฝน
อืม
นะครับเป็นช่วงหน้าฝนและเป็นเดือนที่มีวันหยุดยาวหลายวัน
ครับ
ติดต่อกันนะครับและว่าวันนั้นอ่ะเพื่อนผมอ่ะมันจะต้องไปทำงานก่อนนะฮะเสร็จแล้วตอนเย็นเนี่ยมันถึงจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
อืม
ที่จังหวัดนครพนม
ครับ
นะครับแต่วันที่เดินทางเนี่ยปรากฏว่าวันนั้นอ่ะฝนมันตกมันตกหนักด้วย
อืม
มันก็จะขี่ไปขี่แวะปั๊มไปขี่หยุดตามศาลาข้างทางไป
ครับ
นะครับก็คือขี่อย่างเงี้ยไปเรื่อยขี่ไปพักไปขี่ไปพักไปจน มันค่ำนะครับแล้วจะถึงบ้านช้ากว่าปกติ
ครับ
นะครับคือเพื่อนผมเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราไปต่อไม่ไหวแล้ว
อืม
นะครับก็เลยแบบอยากอยากจะต้องพักแต่มันเนี่ยใจหนึ่งอยากจะไปนอนโรงแรมนะครับพี่แจ๊คแต่ก็กลัวกลัวเปลืองเงิน
ครับ อืม
นะฮะ
อืม
อีกใจหนึ่งก็อยากจะนอนที่ปั๊ม
ครับ
แต่ก็กลัวรถหาย
อืม
อ่ะฮะก็เลยตัดสินใจอยากทำตามใน YouTube ที่มันชอบติดตามดูครับก็คือเขาชอบแบบขี่มอเตอร์ไซค์ค่ำไหนนอนนั่น
อืม ครับ อืม
เที่ยวถึงไหนถึงกันก็คือเอ้ยเขาทำได้
อืม
เราก็ต้องทำได้สิ
อืม
อ่ะฮะเพื่อนผมก็เลยตัดสินใจทำอย่างนั้นซึ่งเพื่อนผมเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยจนไปถึงช่วงระหว่างกาฬสินธุ์มุกดาหาร
ครับ
นะครับตามตามตามที่เพื่อนผมบอกมานะฮะ
เปลี่ยวนะเส้นนั้นน่ะ
ใช่ใช่ค่อนข้างเปลี่ยวและมืดใช่ครับครับก็คือขี่ไปปุ๊บแต่เพื่อนผมเนี่ยมันจะมีแพลนว่าถ้าจะไปนอนวัดต้องขอเป็นวัดที่มันสว่างสว่าง
เออเออ เออเออ ครับ
หรือวัดนั้นเขาจัดงานอยู่
โอ้โฮ
นะครับ
มองโลกแง่บวกมากเลยอะ
เนี่ยครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็คือแบบเพื่อนผมก็ขี่ไปได้สักพักหนึ่งมันก็ไปมีเจอทางเข้าวัดอยู่วัดหนึ่งครับมันเป็นไฟแสงสีแบบสีรุ้งๆนะที่ที่เราเคยเห็นตามงานวัดนะฮะสีเขียวสีชมพูสีอะไรเงี้ย
เออ อา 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 อา
อ่าเพื่อนผมก็เห็นแล้วเอ้ยวัดนี้มีงานแน่นอน
อืม
นะครับเพื่อนผมก็เลยขี่เข้าไป
ถ้าเป็นไฟ แสงสี มีหลาย ๆ สีแบบเนี้ย อันเนี้ยงานบุญ แต่ถ้าเป็นวัดแล้วมีไฟแค่สีขาว
ครับ
ๆ อย่างเดียว อันเนี้ยงานศพ อา อันนี้ยังถือว่าเป็นงานบุญโอเค
<laughs> ใช่ครับใช่
ๆ
อ่าใช่ครับใช่ครับครับก็คือเพื่อนเพื่อนผมขี่ไปปุ๊บก็ไปถึงตหน้าหน้าทางเข้าจากหน้าทางเข้าตรงซอยเนี่ยเข้าไปในวัดประมาณสามถึงสี่ร้อยเมตร
อาๆ อืม ครับ
นะครับพอไปถึงเนี่ยก็เห็นอ่าคนเนี่ยเขาจัดเตรียมงานกันอยู่
ครับ
นะครับก็เพื่อนผมก็เลยขี่เข้าไปก็เลยจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปถาม
ครับ
นะครับว่าเนี่ยพอดีว่าขี่รถมาไกลจะมาขอแวะพักที่วัดซะหน่อยครับและเช้าเนี่ยจะเดินทางต่อ
อืม ครับ
นะครับไอเด็กคนที่จัดเตรียมงานเนี่ยเขาก็เห็นว่าเออมาถามนี้ก็เลยไปเรียกลุงมานะครับลุงที่เขาเป็นเหมือนผู้ดูแลวัดนะครับ
อืม ครับ
อ่ามาก็คือพอลุงเข้ามาปุ๊บเขาก็ถามว่าไอ้หนุ่มมาทำอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อนผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมอ่ะจะมาขอพักที่วัดเลยครับก็คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะเดินทางต่อเพราะว่าผมอ่ะขี่รถมาไกลแล้วก็ฝนมันตก
ครับ อืม อืม
นะครับลุงเนี่ยก็เลยบอกอ่าได้สิก็เลยพาไปหาหลวงพ่อที่โบสถ์ก่อน
ครับ
นะครับก็คือไปไปขออนุญาตท่านก็คือเพื่อนผมก็ไปหาหลวงพ่อที่โบสถ์แล้วก็บอกจุดประสงค์ไปว่าอาจจะมาขอพัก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 สักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเช้าเนี่ย
อืม
จะเดินทางต่อ
ครับ
นะครับอ่าหลวงพ่อก็อนุญาตเขาก็เขาก็เลยบอกว่าอ่ะไอ้หนุ่มเดี๋ยว เองเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ลุงพาไป
ครับ
ที่กุฏิแล้วกันแต่เพื่อนผมเนี่ยก่อนทางเข้ามาก็เห็นก็เห็นกุฏิบ้างแล้วก็คือกุฏิแต่จะเป็นไม้ครึ่งปูน
อืม อืม
นะครับเป็นกุฏิอย่างเงี้ยครับอ่าพอลุงเขาพาไปปุ๊บเขาก็พาไปที่กุฏิหลังนี้แต่ว่ากุฏิหลังเนี้ย
อืม ครับ
มันอยู่ค่อนข้างจะไกล
อืม
กับจุดที่มีงานนะครับ
ครับ
อ่าฮะก็เลยพาไปเสร็จแล้วลุงเขาก็เลยยื่นกุญแจให้แต่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเองนอนชั้นบนนะ
ครับ
พอชั้นล่างอ่ะเขาเก็บของ
อืม อืม
นะครับอ่าเพื่อนผมก็รับกุญแจมาแล้วเสร็จแล้วลุงก็พูดว่าถ้ามีเสียงอะไรได้ยินอะไรก็ไม่ต้องออกมานะ
อื้อฮือ
อืมเนี่ยครับเพื่อนเพื่อนผมก็
อืม
หยุดชะงักนิดนึงแต่ก็ ด้วยด้วยความเหนื่อยมากกว่าก็เลยอ่าอ่ารับ
ครับ
ก็เลยรับฟังไว้ก่อนอ่าฮะเพื่อนผมเนี่ยก็เลยเปิดกระเป๋าเป้เอาของบางส่วนนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปบนห้องไปไขประตู
ครับ อืมอืม อืม
แล้วก็พอเปิดออกมาปุ๊บ ในห้องมันจะเป็นห้องโล่งๆมีเสื่อมีหมอนแล้วก็มีมุ้งครับแต่ว่าห้องเนี่ยไม่ได้รกรุงรังนะครับมันเป็นแบบห้องสะอาดสะอาดเพราะว่า
ครับ อืม
คงมีคนมาทำความสะอาดอยู่แล้วก็มีหน้าต่างอยู่สองบาน
ครับ ครับ
นะฮะอ่าเพื่อนผมก็ จัดเตรียมข้าวของเสร็จก็ไปอาบน้ำ
อืม
ก็คือเดินออกไปอาบน้ำที่ห้องน้ำวัด
ครับ
นะครับไปอาบน้ำเนี่ยแต่ตอนที่อาบน้ำเนี่ย เพื่อนผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมองตลอด
ครับ
จ้องตลอดแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะพอตัวเองก็อาบน้ำเสร็จก็เดินออกมาบรรยากาศออกมาข้างนอกลมเย็นเย็น
อืม
เย็นเยือกมันบอกว่าเย็นเยือกลมเย็นเย็น มันก็เลยแบบด้วยความกลัวมันก็เลยรีบรีบเดินขึ้นห้อง
ครับ
นะครับแล้วแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นห้องเนี่ยเพื่อนผมอ่ะ พกเซ็นเซอร์พกพามาด้วย
เซ็นเซอร์พกพา
ใช่ครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่จะดังเหมือนคล้ายๆเสียงเซเว่นนะครับติ้งนองติ้งนอง
อาอา อา เวลามีคนเดินผ่าน
อะฮะ ใช่ครับมันเป็นเซ็นเซอร์พกพาเพื่อนผมก็เอาเซ็นเซอร์พกพาเนี่ยวางแอบไว้ตรงขั้นบันได
อาๆ อาๆ อา
อะฮะวางเอาไว้
ครับ
แล้วเพื่อนผมเนี่ย ก็เดินขึ้นห้องไปเข้าไปในห้อง
อืม อืม
ก็ด้วยความมาไกลครับก็เลยง่วงแล้วก็หลับไป
ครับ
ขอให้หลับไปสักพักใหญ่ก็ได้ยินเสียง คือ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 
อา
คือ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 
อา
มันก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วมันก็นั่งฟังในห้องอยู่อยู่งั้นดังคือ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  แต่เสียงมันมีความรู้สึกเสียงมันคุ้นๆเหมือนเครื่องจักรเย็บผ้า
อืม
เนี่ยครับเป็นเครื่องจักรเย็บผ้าเพื่อนผมก็เลย
อา
นั่งนั่งฟังเสียงอยู่เงี้ยจนเอ๊ะมันใครอะใครมาเย็บผ้าอะไรที่นี่แต่แต่ในใจของมันอีกใจนึงมันมันมันคิดในแง่ดีว่าเฮ้ยหรือจะเป็นคนที่งานเขามาเย็บผ้าแถวนี้เปล่า
อา อืม อืม อืม
แต่แต่เอ๊ะมันไม่น่าจะใครใครจะมาเย็บตอนดึกนะ
ครับ
ไอ้เพื่อนผมเนี่ยก็เลยความความสงสัยของมันเนี่ยก็เลยเปิดประตูห้องออกไปแล้วก็เดินออกไปได้ประมาณสามขั้น
อืม
ก็ชะโงกไปดูห้องข้างล่างครับ ประตูมันยังล็อกอยู่
ครับ
คือเสียงมันออกมาจากในห้องนั้น
อืม
และเพื่อนผมกำลังจะก้าวลงไปอีกขั้นหนึ่ง มีเสียงตะโกนมาว่ายุ่ง
อา ยุ่ง
เพื่อนผมก็ อ่าใช่ครับ
อืม
เพื่อนผมก็สะดุ้งเฮือกเลยเพื่อนผมก็ตอนตกใจก็เลยวิ่งกลับเข้าห้อง แล้วก็ปิด ปิดห้องปิดหน้าต่างเลยแล้วก็นั่งแล้วก็นั่งอยู่นั้น
ตอนนั้นเดี๋ยวช้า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 กว่านี้ได้คุณเสือ หมายถึงว่าเพื่อนที่บอกว่าได้ยินเสียงอ่ะ
อ่าครับ
ตอนเขาระบุไหมครับว่าเสียงที่บอกว่ายุ่งอ่ะ ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นเสียงผู้หญิงครับ
อ่า พูดคำว่ายุ่ง
ใช่ครับใช่
อืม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 
อ่า
อืม
ก็คือพอเข้าไปในห้องเพื่อนผมก็ด้วยความตกใจ
ครับ ครับ
ก็หลบเข้าไปในห้องปิดประตูปิดปิดหน้าต่างเพราะว่า
ครับ
มันกลัวว่าจะจะเป็นคนหรือเป็นผีชั่วโมงนั้นครับ
อ่าอ่า อ่า
คราวนี้เสียงเซ็นเซอร์มันดังมีเสียงคนเดินขึ้นปุ๊บเสียงเซ็นเซอร์ดังติ้งนองเสียงมันเงียบ
อ่า เพราะว่าเขาวางเซ็นเซอร์ไว้ตรงบันไดถูกป่ะ
แต่พอ
ถ้ามันมีการเคลื่อนไหวผ่านบันไดขึ้นมาไอ้เซ็นเซอร์เนี้ยมันจะต้องร้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อุ้ย
เสียงมันดังติ้งนองเพื่อนผมก็
อ่า
นั่งเงียบอยู่ในห้องคือคือมันต้องมีอะไรแน่นอนคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็นั่งเงียบอยู่ในห้อง
อ่า ครับ
แต่ก็มีเสียงผู้หญิงหัวเราะ
อืม
สลับกับร้องไห้เบาๆแล้วก็ทุบไม้ตีเหมือนเหมือนคนตีฝาไม้อะพี่แจ๊คดังตุบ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 รอบๆแล้วก็ไปตรงหน้าต่าง
อืม อืม ครับ
ตีตีฝาไม้ตรงหน้าต่าง
ครับ
ตีแรงมากเลยเพื่อนผมก็เงียบ แล้วเพื่อนผมก็เลยตะโกนไปว่าใครอะ
อ่า เออ
เสียงก็เงียบทุกอย่างก็เงียบหมด แล้วแป๊บหนึ่งไม่นานก็มีเสียงติ้งนอง
อ่า
แต่ครั้งนี้มันถี่กว่าเดิมติ้งนองติ้งนองเหมือนคนยืนอยู่กับที่
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็มีเสียงคนทุบไม้เหมือนเดิม
อ่า
แต่ครั้งเนี้ยจะหนักนิดนึงก็คือทุบแรงขึ้น
ครับ
นะครับเพื่อนผมว่าด้วยความที่ว่าเสียงมันดังอะไรถี่ขนาดนี้ก็เลย รวบรวมความกล้าพี่
ครับ
เปิดประตูไปเลย
ครับ
พรวดออกไปดูเลยว่ามันอะไร
เออ เออ
พอไปดูปุ๊บเป็นผู้หญิงแก่ๆหน้าซีดๆยืนชี้หน้าอยู่
ครับ
แล้วก็พูดว่า มึงมายุ่งเรื่องของกูทำไม
อ้าว
เพื่อนผมด้วยความเห็นแล้วตกใจก็เลยกระโดดเข้าไปในห้องเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับ แต่เพื่อนผมก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะไปยุ่งเรื่องอะไรอ่ะไม่ได้ยุ่งเลยแค่สงสัยเฉยๆว่าเสียงเสียงมันดังอ่ะดัง
อ่าอ่า อ่า
ดังข้างล่างเนี่ยแล้วตอนเนี้ย
ครับ
ก็มีเสียงได้ยินเสียงเหมือนเสียงตะกายอะครับข้างๆแบบตะกายทำใครทำอะไรสักอย่างเพื่อนผมก็หันไปมองหน้าต่าง
อืม ครับ
พี่แจ็คลองนึกนะครับตรงหน้าต่างเนี่ย
ครับ
หน้าต่างไม้เนี่ยมันจะข้างบนมันจะเป็นซี่ๆนะครับเป็นช่องลมเป็นซี่ๆซี่ๆอ่า
อ่า อ่าอ่า เหนือเหนือเหนือหน้าต่างมันจะเป็นช่องไม้ซี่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 
อ่า
ช่องเหล็กอะไรใดก็แล้วแต่อ่ะนึกออก
อ่าใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ไอ้ตรงซี่ๆเนี่ยเพื่อนผมก็มองก็มีมือซีดๆนะครับ
อ่าอ่า อ่า
จับตรงซี่
อ่า
จับปุ๊บแล้วก็แล้วก็แหงนหน้าชะโงกหน้ามามองเพื่อนผมบอกว่ามองหน้าตาซีดมากเป็นผู้หญิงแก่แล้วพูดออกมาเลย
อ่า
มึงมายุ่งเรื่องของกูทำไม
อ่า
ถ้าเอานั้นแหละเพื่อนผมกระโดดออกจากห้องเลย
อ่า อ่าอ่า อ่า
เปิดประตูพรวดแล้วโดดออกไปจากห้องแล้วก็
ครับ
จะไปสตาร์ทมอไซค์ออก
ครับ
แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะกลับยืนขวางอยู่ตรงมอไซค์
อา
เพื่อนผมก็เลย กระโดดลงจากไอ้หน้าต่างไอ้เนี่ยครับบันไดอะครับขั้นไอ้ตรงขั้นบันไดเพราะว่ามันยังไม่ทันวิ่งลงไปสุดกระโดดลงเลย
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็วิ่งแบบ วิ่งผ่าฝนมันบอกว่าวันนั้นฝนตกหนักมากวิ่งผ่าฝน
อาๆ ๆ
ตัวเลอะเทอะไปหมดเลยมันก็บอกก็มีเสียงหัวเราะออกมาว่า มึงมายุ่งเรื่องของกูทำไมพร้อมกับเสียงหัวเราะตามตูดพูดอย่างนี้
อา อา
จนเพื่อนผมว่าวิ่งไปถึงที่งาน
ครับ
นะครับเป็นงานที่เขาจัดอยู่เป็นงานวัด
ครับ
แต่ว่าไปถึงงานไม่มีใครแล้ว
อืม
บรรยากาศคือทุกคนเหมือนเขากลับกันไปหมดแล้วเพื่อนผมก็เลยไปแอบ
ครับ
ปีนเข้าไปแอบอยู่ในซุ้ม
ครับ
เหมือนเป็นซุ้มที่เขาจะจัดเตรียมขายของทำบุญอะไรเงี้ยครับไปแอบอยู่
อื ม ๆ ๆ ๆ
แล้วเพื่อนผมก็นั่งหลบมุมแล้วก็หลับไป
ครับ
นะครับจนเช้ามาก็เพื่อนผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนรอบๆตัว
อา
นะครับ ก็เลยมองเอ๊ะก็เลยตื่นมาก็ตกใจว่า เอ๊ะมายืนอะไรแล้วทุกคนก็ถามหันมาถามว่าไอ้หนุ่มเป็นอะไรเอ็งมาอยู่นี้ได้ไง
ครับ ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็ลุงเนี่ยเขาก็เดินผ่ามา เอาไอ้หนุ่มเอ็งมาจังได้ยังไงเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
อืม
อืม เพื่อนผมอ่ะก็เลยเล่าเล่าก็บอกว่าผีหลอกผีหลอกเมื่อคืนผมโดนผีหลอก
ครับ อา
ลุงเขาก็เลยป้าป้าป้ามานี่ก่อนไปไป เอ็ง เอ็งไปเก็บเสื้อผ้าก่อนไป
อา
เนื้อตัวมอมแมมไปอาบน้ำไปเพื่อนผมไม่กล้าไปแล้ว
ครับ
คือกลัวมากแล้วคนเนี้ยลุงก็เลยใช้เด็กวัดนะครับ
ครับ
ที่อยู่ตรงนั้นอะประมาณสามสี่คนเนี่ยไปไปเอ็งไปเป็นเพื่อนไอ้พี่เขาหน่อยไป
อา
ก็เลยพาก็เลยพากันไปอะครับเพื่อนผมก็ไปอาบน้ำไปเก็บข้าวของ
อืม
แล้วก็
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
เข็น
เดี๋ยวคุณเสือคุณเสือเสียงเหนื่อยแล้วนะ
มอเตอร์ไซค์ออกมา ครับ
เดี๋ยวช้า ๆ ได้นะ
อ๋อ อ่าได้ได้พอดีโทษทีครับพี่แจ็คพอดีผมไอ้นี่อยู่
อาๆๆครับ อืม
จะเป็นหวัดกึ่งจะเป็นหวัด
อืมๆครับ
โทษทีครับ <coughs> ก็เลยเพื่อนผมเนี่ย
ๆอืม
ไปเข็นมอเตอร์ไซค์ออกมาครับก็คือไม่ได้สตาร์ทอ่าเข็นมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บ
อืมๆ ครับ
แล้วก็เอามาถึงปุ๊บ
ครับ
ก็เข้าไปในโบสถ์
ครับ
นะครับจะไปลาหลวงพ่อ แล้วแล้วเพื่อนผมเนี่ย ก็เลยเล่าเรื่องเนี้ยที่เมื่อคืนให้หลวงพ่อท่านฟัง
อาๆๆ
หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้พูดอะไร
ครับ
ก็คืออ่ะก็พรมน้ำมนต์ให้แล้วเพื่อนผมก็เลยใจก็เลยทำบุญปัจจัยเล็กน้อยนะครับทำบุญ
ครับ ครับ
แล้วก็แผ่เมตตาด้วย
อาๆ
นะครับแต่ก่อนแล้วก็มาลาหลวงพ่อปุ๊บพอเพื่อนผมออกจากโบสถ์
อาๆ
ก็เลยมาเจอลุงอยู่ก็เลยบอกลุงผมถามให้หน่อยสิ
เออ
มันมีอะไรครับ ลุงไม่ยอมตอบ
อืม
เพื่อนผมขอร้องเลยลุงผมขอร้องแล้วกัน
อืม ครับ
เมื่อคืนผมโดนหนักมากนะลุง
อืม
ลุงบอกผมเถอะ ผมไม่บอกใครหรอก
ครับ
ลุงก็เลยเล่าวังว่าเมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะ
อืม
มันเคยมีป้าคนหนึ่ง เขาเปิด ร้านขายไอ้ร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ
อืม ๆ
แต่แถววัดเนี่ยแหละครับ
ครับ
โดยร้านเนี่ยมันเปิดอยู่ในบ้านเป็นเขตบ้านของเขาเอง
อืม อืม
นะครับเขาเป็นคนค่อนข้างมีฝีมือพอสมควร
ครับ
ก็คือก็มีคนนู้นคนนี้มาให้ตัดเย็บเสื้อผ้าให้
อืม
นะครับเสร็จแล้ว แต่ลูกแกเนี่ย
อืม
ติดการพนันมาก
อืม
ก็คือเล่นการพนันค่อนข้างหนัก
ครับ
แต่ป้าแกเป็นคนรักลูก ก็คือแบบว่า ไม่เป็นไรช่างมัน
อื
อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็หาก็หาใหม่ได้นะครับเงินนะครับก็หาใหม่ได้
ม ครับ อืม
แต่ด้วยความที่ว่าหลายคนเป็นห่วงป้าแกก็มาเตือน
อืม
พอมาเตือนปุ๊บป้าก็จะว่าคนนั้นว่ามายุ่งเรื่องของกูทำไม
อืม
มายุ่งทำไมด้วยก็จะพูดอย่างนี้ตลอด
ครับ
คือรักลูกด้วยความรักลูก
ครับ
นะครับจนมาวันหนึ่งลูกแกเนี่ย ไปกู้เงินในบ่อน
อา
แล้วเล่นการพนันจนเสีย
อา
นะครับแล้วเสร็จแล้วก็หนี กลับทิ้งภาระให้ป้าโดยป้าเขาต้องมารับภาระแทน
อาๆ ครับ
นะครับ พอป้าเขามารับภาระเนี่ย พวกเจ้าหนี้ที่บ่อนเนี่ยเขาก็มาทวงหนี้ทุกวัน
อืม อืม
ป้าแกก็มีให้บ้างไม่ให้บ้างก็มีโดนทำร้ายบ้าง
ครับ
นะครับจนมาวันหนึ่ง เจ้าหนี้ที่บ่อนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าป้าไม่มีให้ ผมจะขอยึดเครื่องจักรนะ
อืม
จักรเย็บผ้าเนี่ย
อืม
ซึ่งป้าแกรักมากเพราะว่าเครื่องจักรเย็บผ้าเนี่ยมันเป็นเครื่องที่แกทำมาหากินมาตลอด
ครับ
นะครับ แต่แกก็รู้สึกเสียใจ ที่เลี้ยงลูกไม่ดีและลูกตัวเองอ่ะกลับต้องทิ้งภาระให้แกด้วย
อืม
นะครับแกไม่รู้เลยทำไง
อืม
ก็คือแกก็เลยตัดสินใจกินยาตาย
อืม
พร้อมกับ นอนตายอยู่ตรงไอ้เครื่องจักรเนี่ยครับ
ครับ
แต่ว่า ก่อนที่คนจะมาเจอศพเนี่ยมันปาเข้าไปสี่ห้าวันแล้ว
ครับ
ก็คือพวกเจ้าหนี้ที่มาทวงเนี่ยเขางัดบ้านเข้ามา
ครับ
ปรากฏว่ามาเจอป้าแกเนี่ยนอนตายอยู่ที่เครื่องจักร
อา
แล้วเขียนจดหมายลาตายเอาไว้นะครับ
อา
เสร็จแล้ว พอเจ้าหนี้เขารู้ว่ามันไม่ได้อะไรแล้วก็คือ
ๆครับ
จบเลยเขาก็ปล่อยอะไรครับเสร็จแล้วพวกญาติญาติป้าเนี่ยเขาก็
ครับ
รื้อบ้านที่นี้ทิ้งเลย
อืมอืม
แต่แต่ไม่ทราบสาเหตุว่ารื้อเพราะอะไร
ครับ
นะครับก็คือรื้อบ้านนี้ทิ้งแล้วก็ข้าวของอ่ะ ก็กระจัดก็ทำการขาย
อา
ออกไปให้หมดนะครับ
ครับ
รวมถึงไอ้เครื่องจักรตัวนี้ด้วย
อืม ๆ
แล้วเครื่องจักรตัวนี้มีคนซื้อต่อไปใช้ได้ไม่นาน
ครับ
ก็เอามาคืนญาติเขา
ครับ
บอกว่าเฮี้ยนมาก
อืม
อยู่ไม่ได้ใช้ไม่ได้
อืม
โดนหลอกตลอด โดยญาติเนี่ยขายให้กี่เจ้ากี่เจ้าทุกคนก็จะพูดอย่างนี้ตลอด
ครับ ครับ
นะครับจนถึงขั้นต้องเอาไอ้เครื่องเนี้ยมาฝากไว้ที่วัด
อา
คือให้วัดเลย
อา
ทั้งวัดก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไงอะครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะให้แบบเออให้มันผุพังไป
อา
ตามตามกาลเวลาของมันเขาก็เลยเอาเครื่องจักรเนี่ยไปเก็บไว้ที่ห้องนี้ที่กุฏิเนี่ยครับ
อา <chuckles> โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ครับ
ครับพอไปเก็บที่กุฏินี้นะแต่กุฏิเนี้ยจริงๆมันไม่มีอะไรก็คือเขาให้
อ้อ
พระใหม่แล้วก็เณร
ครับ
นะครับ มาจำวัดที่นี่ครับ
ครับ
อ่ามามามาจำวัดอยู่ที่นี่ที่กุฏินี้แทน
อืม
อ่าแต่ว่าพระเณรก็อยู่ไม่ได้ ก็โดนหลอกกันตลอด
อืม
จนตอนหลังเนี่ย เขาต้องปิดกุฏินี้ครับ
อืม
แต่ว่ากุฏิเนี่ยก็มีคนขึ้นไปทำความสะอาด
ครับ
ขนาดกลางวันก็ยังน่ากลัว
อืม
แต่ว่าก็ก็คือไม่ได้ใช้งานอะไร แต่ห้องข้างล่างก็คือเก็บของไป
อืม
นะครับเพราะเพื่อนผมเนี่ยได้ฟังเรื่องเนี่ยมันก็รู้สึก ค่อนข้างกลัวพอสมควรนะครับ มันก็เลยแบบว่า ขอบคุณมากลุง
อืม
แล้วมันก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออก แล้วเพื่อนผมเนี่ย มันก็เลยจะจำไว้ตลอดว่าต่อไป
ครับ
มันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว จะไม่
อืม
ทำวิธีนี้เด็ดขาด
อืม
จะยอมเสียเงินเพื่อเปิดโรงแรมนอน
ครับ
หรือจอดแวะนอนที่ปั๊มซะเลยดีกว่า
อืมอืม อืม
ดีกว่ามาเจอแบบนี้อะครับ อ่าเรื่องก็มีประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
อื้อฮือ อ่ะอ่ะสูดลมหายใจลึกๆ โอ้โห เสียงเหนื่อยมาก โอ้โห
โทษทีพี่พี่พี่แจ็คพอดีผมเหมือนจะเป็นหวัดโทษทีโทษทีครับ
ไม่ไม่ไม่คือผมมันไม่ได้ว่าเรื่องว่าจะเป็นหวัด แต่ผมกลัวจะหายใจไม่ทัน แล้วมันจะไม่เป็นผลดีกับตัวของคุณเสือเอง
อ๋อครับ อืมครับครับ
เออ แต่ไอตอนหลังอ่ะ ดีเล่าไปเว้นวรรคไปอย่างเงี้ยดี แต่ตอนแรกอ่ะอื้อหือกลัวหายใจไม่ทัน
อืมครับ
เออนะครับ
<chuckles> ครับ
สรุปแล้วเนี่ย เพื่อนของคุณเสือ ผมว่านะไปดูบอลพาเที่ยวมาแน่เลย <laughs> เขาชอบไปนอนตามวัด อีตาเนี้ย
ใช่ใช่มันใช่ใช่มันดูมันดูเลยครับ
อ่า
มันมันติดเลยแหละ
อืม
มันมันเคยถึงขั้นมาคุยกับผมว่า
ครับ
เฮ้ย ลองทำไหมอะไรเงี้ยผมบอก
อืมอืม
ทำคนเดียวเลย
ครับ
ผมยอมเสียเงินนอนโรงแรม <chuckles> ผมไม่เอาผมบอกไม่เอา
เออ คือ แสดงว่าเพื่อนของคุณเสือไม่เคยฟัง The Ghost Radio ถ้าเคยฟังเนี่ย จะรู้เลยว่าคุณบอลพาเที่ยวเคยโทรมาเล่าใน The Ghost Radio ไอ้คลิปที่เขาไปนอนที่วัด แล้วไปนอนอยู่หน้าเมรุ และถ้าจำไม่ผิดเขาได้ยินเสียง
อืมครับ
เออ แล้วหมาหอนทั้งคืน แต่เขาไม่ได้เจออะไรเยอะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ ที่จิตแข็งประมาณนึง
ครับ
เออ เพราะว่าส่วนมากที่เขาไปนอนน่ะ เขาจะไปนอนตามเนี่ย วัด จะไปนอนตาม ด่าศาลาสวดศพ <laughs> กางเต็นท์นอน
ครับ
หน้าเมน อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ นะครับ ก็ ก็ผมว่ามันอยู่ที่ที่ดวงของแต่ละคน ผมว่าจังหวะณวันนั้นเพื่อนของคุณเสือ ดวงจะเจอ คือที่ตัวเลือก
อ่า ผมว่าหน้ามันน่าจะใช่ครับ
ตัวเลือกก็มีให้นอน แต่คิดว่าเดี๋ยวมันจะเปลืองสตุ้งสตางค์หน้า เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองขี่รถไปดูก็แล้วกัน เจอวัดไหนที่เขาจัดงานก็คงจะ เอ้ย ขอเข้าไปนอนได้ ปรากฏก็เจอจริงๆ แล้วก็ได้ไปนอน
ครับ
ได้ไปนอนจริงๆเออนะครับได้ไปนอนแล้วก็ได้ไปนอนในกุฏิ
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
ก็ดันไปเจอเรื่องนี้ แสดงว่าดวงจิตดวงวิญญาณของคุณป้าคนนี้มากับจักรเย็บผ้า
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าเห็นเพื่อนผมบอกว่า
เออนะครับ อืม
ตอนที่ได้ยินเสียงเนี่ย มันดังมากเลย
อืม
ดังแบบคึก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 แต่แต่เพื่อนผมฟังเนี่ยผมว่าเขาน่าจะรักเครื่องนี้มากเพราะเครื่องทำมาหากินเขาแหละ
อืม อืม ครับ
เข้าใจเลยแหละครับ
อืมอืมนะฮะคือผมว่าตอนนี้มี คนที่ทำแนวแนวนี้นะครับ เยอะมากในใน YouTube ผมว่ามันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเรื่องการขี่รถเที่ยวผมดูล่าสุดผมดูอ่าพุตต้าเรนะครับในนามของเร่ร่อนช่องเร่ร่อนของคุณเลแมคโดนัลล์ เอ่อติดเที่ยวโอ้โหโคตรดีเลยเพื่อนสามคนเพื่อนวัยกลางคนดีกว่า
อืมครับ อืมใช่ใช่
วัยกลางคนสามคนอ่าพี่เล อ่าพี่ต้า พี่พุทธอ่านะครับไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปตามที่ต่างๆก็ไปเจอเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเราดูเรายังรู้สึกว่าโอ้โหถ้าเราอยู่ในอารมณ์นั้นมันคงจะสนุกผมว่าเพื่อนของคุณเสือก็คิดเหมือนกันพอดูแล้วอิน อยากลองทำบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้นะเพราะแต่ละคนดวงจะเจอไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ ครับ ครับ อืมครับ
เออนะครับวันนั้นผมยังเข้าไปแซวพี่พุทธเลยพี่พุทธที่ไปเวียดนามล่าสุดป่ะที่บอกโอ้กูนึกถึงพี่แจ็คเลย
อืม
<laughs> เออที่เขาไปเจอถนนเส้นหนึ่งแล้วติดต่อกับเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมยังเข้าไปแซวพี่พุทธเลยว่าผมรอฟังในรายการครับพี่
อ๋อ อืมครับ
เออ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 นะครับโอเคได้ครับคุณเสือนั่นคือเรื่องราวทั้งหมด ของมายุ่งเรื่องของกูทำไมแสดงว่า วลีที่แกพูดแกจะยึดติดกับคำพูดของแกที่แก รู้สึกจะโกรธชาวบ้านที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยมายุ่งเรื่องของของเขา
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าด้วยความที่เขารักลูกมาก
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เออนะครับโอเคได้ครับคุณเสือยังไงขอบคุณมากๆที่วันนี้ มา เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณเสือนะ
ครับ
ได้ครับคุณเสือขอบพระคุณครับ
ครับเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวจะมีอีกอ่ะเดี๋ยวอาจจะมีอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาเนี่ยว่างๆก่อนแล้วกันช่วงนี้งานเยอะด้วยครับ
สวัสดี ได้ครับเอาที่สะดวก
ครับครับ
นะโอเคขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก